พี่ชิน don't fight so much anymore พี่ชินเลิกต่อสู้แล้วครับ อ่ะเรามากล่องใหญ่ดีกว่านี่เป็นชิ้นที่อันนี้ตื่นเต้นมากครับชิ้นที่อันนี้ตื่นเต้นมากเอาอันนี้ก่อนละกัน อันนี้อันนี้ก็เห็นแล้ว นี่มีจดหมายด้วยแต่เดี๋ยวอันนี้ไปแยกอ่านอีกทีนะครับเพราะอันนี้ชอบไปนั่งอ่านเวลาว่างๆอ่านรวมๆกับทุกคนที่ทุกคนเขียนมาเนี่ยจะใส่ในกล่องจดหมายไว้อันนี้ก็เดี๋ยวไปไล่แกะแล้วกันอันนี้ก็น่าจะครบ ใช่ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมากก็ เดี๋ยวอันนี้ไปไล่แกะ น่าจะ แอบได้มาหลายอันแล้วเหมือนกันเพราะแฟนๆคลับก็ให้มา เดี๋ยวจะตั้งเป็นคอลเลกชันแข่งรถ ให้ เนี่ยไอ้น้องน้องพวกนี้ชอบแข่งรถ แบบ bad bad อ่านี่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  บอกเลยว่าตอนนี้เรามีคุโรมิไปแล้วนะครับก็ อ่าเรียนอันนี้นะครับ อ๋อในคำ from ไต้หวันนะนี่จาก from ไต้หวันนะก็ ขออีกสองตัวแล้วกันนะ My Melody กับ คิตตี้อะนะครับก็ ขอให้ในนี้ได้นะครับก็ หลวงพ่อ อะไรต่างๆที่อันนี้นับถือก็ช่วยเหลือกันนะครับวันนี้เอาล่ะขออนุญาตแกะนะครับ จะได้ไปกันไวๆเนาะ เดี๋ยวจดหมายขอเก็บไปหาแยกนะครับ ไม่ต้องห่วงนะอันนี้อ่านแน่นอนครับอันนี้ รับจดหมายของทุกคน อ่านแล้วแบบหลายคนพิมพ์ซึ้งมากเอ้ยพิมพ์เขียนซึ้งมากซึ้งแบบว่าแบบ มีทั้งเพิ่งมาติดตามทั้งเพิ่งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขียนแบบชมในนี้เอออันนี้ก็อยากบอกแบบทุกคนเก่งเหมือนกันนะทุกคนเก่งเหมือนกันที่ ที่ติดตามอันนี้แบบไม่ใช่แค่อันนี้เก่งนะ ทุกคนก็เก่งเหมือนกันครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่ค่อยอยากแกะแรงเดี๋ยวน้องพัง มองตัวเองในแบบ ในนี้แล้วมันเท่อะชอบแบบ เออมันเท่จริงครับเท่จริง คิดไม่ออกเลยแบบมันเท่เลยขนาดนี้ Feel like a จี ดี ตื่นเต้นจัง อึ๊บ หิวข้าวก็หิวอ่ะ อยากกินข้าวแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ เหมือนคิตตี้เลย แต่แต่น้องน่ารักนะครับน้องน้องน่ารัก น่ารักเลย <laughs> ขอบ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆดีใจดีใจนะเดี๋ยวนี้ไปตั้งกับคุโรมิครับ น้องมีปืนด้วย เดี๋ยวไปอยู่ด้วยกัน มีตัวนี้แหละ ไหนนี้มีตัวนี้ครับได้น้องได้น้องตัวนี้มา ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆ <coughs> รัก ตอนแรกเห็นหน้าตรงนี้เหมือนคิตตี้เลย เรียกว่าคิตตี้แต่ว่า น่ารักขอบคุณมากจริงนะครับไหนนี้ดีใจจริงๆครับ ดีใจดีใจขอบคุณนะครับขอบคุณนะน่ารักมากขอบคุณโหว่ากว่าจะหาได้มันยากอะเนาะอันนี้ดีใจจริงๆขอบคุณนะครับ ไปเก็บน้องก่อนเดี๋ยวอันนี้ขอเก็บน้องก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับอันนี้ดีใจนะแบบอย่าไปคิดว่าอันนี้เสียใจนะอันนี้ happy จริงๆอันนี้แค่อาจจะตกใจนิดหน่อย แต่อันนี้ดีใจมีความสุขมากครับเดี๋ยวยังดูแลรักษาอย่างดีครับอันนี้สัญญาครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ มีคน bye bye แล้วเหรอครับ bye bye นะแบบใครจะไปกินข้าวรีบไปกินข้าวนะครับ แต่ขออะไรแต่ว่าเราไม่ต้องห่วงครับ เรายังมีหวัง นี่ ชาแนนโหขอบคุณขอบคุณอันนี้เอ้ยขอบคุณทุกคนที่ให้การ support อันนี้ครับที่ อยากให้อันนี้เปิดให้ได้น้องไมเมนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับอันนี้ดีใจดีใจก็ขอให้ได้ไมเมนะครับ มีอะไรอ่ะ ไมเมโลดี้ที่ไม่คาดหวังแต่ก็คาดหวังได้เลยพี่ฟ้าเฮ้ย พี่ฟ้าแกล้งอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้มาข้อความมาเองแล้วกันครับเดี๋ยวเก็บไว้เอาไปรวมกันก่อน โอเคขอบคุณนะขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับ เอาละเอาละ ตัวนี้สินะ ความรู้สึกมันใช่ ขออนุญาตแกะนะครับ วู้ฮู้ ตื่นเต้นจัง จะได้จริงเหรอ แต่นี้จะได้จริงเหรอเนี่ย พูดเป็นเล่น ทำไงดี มาแล้วน้องมาแล้ว นี่ เป็นไง คนเท่ๆต้องอยู่กับคนเท่ๆว้า ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอันนี้ได้เมมโมรี่แล้วนะครับอันนี้ได้เมมโมรี่แล้วนะ ขอบคุณมากนะครับ เออ เย้ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะขอบคุณสำหรับทุกการ support ที่ส่งของขวัญมาให้ในนี้ครับวันนี้ดีใจมาก เออดีใจ นี่ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก เอาน้องตัวนี้แน่เลย ที่แอบแอบบูชาไว้เมื่อกี้แอบบอก น้องเขาหน้าดูขลังดีขอบคุณมากนะครับ ผมจะเสียทรง เนี่ยกัน เลิกเป็นจีก่อนกลับมาเป็นนันนี้กันขอบคุณมากนะครับอุ้ยโอ้โห เก็บเก็บของขวัญไว้ก่อนนะครับใจเย็นๆนะ มันเยอะเกินไปนะครับอันนี้ อันนี้ แบบอันนี้โตแล้วครับอันนี้ทำงานทำงานเองได้แล้วครับ ขอบคุณนะครับแต่ว่า แต่นี้เกรงใจนะ นี่ครับมาแล้วครับน้องไมเมดี้ครับ secret ของเรานี่คือตุ๊กตาที่ secret ที่สุด โคตรเท่ โคตร bad ตัวนี้อย่าง bad ดูหน้าน้องสิครับ โอ้โห ทำดีจริง ขอบคุณจริงครับขอบคุณมากครับเก็บไว้ครับ จะเก็บดูแลรักษาน้องๆไว้อย่างดีเลยตอนนี้ก็ มีอ่าคุโรมินะครับ แล้วน้องตัวนี้เนี่ยนี้เนี่ยนี้ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมแล้วก็มีน้อง น้องเนี่ยน้องน้องน้องหมาน่ารักอ่ะน้องหมาสุดน่ารัก กลัวอ่านชื่อผิด มันก็มี My Melody นะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้จะไปหาดูคิตตี้ เฮ้ แต่ทุกคนไม่ต้องน้อยใจเสียใจนะครับอันนี้อาจจะดีใจ ดีใจดีใจทุกตัวนะแต่นี้ดีใจทุกตัวแต่ว่าอันนี้รักตุ๊กตาทุกตัวเท่ากันหมดเลยไม่มีตัวไหนมากกว่าน้อยกว่านะครับเพราะว่า ทุกตัวก็มี มีความรู้สึกนะครับก็ ขอบคุณทุกคนที่อยากให้ในนี้จริงๆแบบ ไอ้อย่างตุ๊กตาตัวเนี่ยทุกคนไม่ต้องน้อยใจนะครับว่าว่าให้ในนี้ไม่ถูกต้องแบบมันก็อันนี้ดีใจเพราะว่าถึงอันนี้มี My Melody แล้วแต่นี้ก็ยังไม่มีตัวอื่นๆอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ได้ดีใจจริงๆดีใจจริงๆแบบอยากขอบคุณนะครับอยากขอบคุณที่ทำให้ได้มีน้องๆคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับไม่ต้องน้อยใจนะ อันนี้รักทุกตัวแน่นอน เดี๋ยวเอาตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บๆไปอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวไปเก็บไว้อย่างดี ไม่ดีมั้งมันดูเหมือนพ่อค้าเลยไม่เอาดีกว่าเก็บไว้ นี่ ต่อไปเลยแล้วกันครับ นี่เป็นน้องหมีเนย เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับน้องมีเนยก็น่ารักน่ารักมากติดตามอินสตาแกรมตลอดก็ เดี๋ยวล่าสุดน้องมีเพลงแล้วด้วยเพลงโคตรดีเพลงน่ารักมาก ก็มีที่คาดผมนะครับที่คาดผมของน้องมีเนยนะครับ ขออนุญาตลองเป็น น้องมีเนยหนึ่งวัน ในฐานะ ผู้ติดตาม ต้องใช้กรรไกรตัดครับก็อดอดใส่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวว่างๆจะไว้ไปใส่ล้างหน้าทาครีมอะไร นะครับ อ๋อ เอ้ยอันนี้ก็น่ารักนี่ห้อยกระเป๋าได้ห้อยกระเป๋าได้ดีเลยมีนี่ด้วย มีติ้งติ้ง จริงๆแบบ เนาะ ผมขาดแค่แบบ ถ้าแบบเขาทำที่ผลิตแบบ ต้มหูมาอะไรเงี้ย คนหนึ่งนะอันนี้คนหนึ่งที่จะห้อย อ่ามันเท่ไหมล่ะมันไม่เท่ยังไง กลับเข้าสู่โหมดคนหล่อแบบนึง กลับเข้าสู่คนแบด คนแบด เนี่ย เดี๋ยวนี้แฟชั่นนะเราต้องทำให้ถึง ของพวกนี้เขาบางทีเขาทำแบบ mix and match มานะผมว่า เก่งน่ารักมากขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ขออนุญาตไปต่อเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็มี อ๋อกล่องสุ่มน้องหมีเนยใช่ไหม เอ้ยน่ารักใช่กล่องสุ่มไหมอ่ะ เอาเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำเหรอ ใช่ไหม อ๋อแล้วก็บวกพวงกุญแจให้ด้วยขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวแกะอันหนึ่งแล้วได้ เดี๋ยวบอกแล้วกันอันนี้อยากได้น้องตัวสีชมพูนี้นะครับตัวสีนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มี secret มาอ้านี่ secret อยากได้อันนี้นะครับ ขออนุญาตแกะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้ไปกันต่อโอ้ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจแกะแรงนะ เนี่ยเป็นที่อาบน้ำนะครับก็ เซฟไว้ อ้า น่ารักอยู่ก็น่ารักน้องมีเนยน่ารักเป็นน้องแบบ เหมือนไปสวนอะไรเงี้ยอาบน้ำเสร็จหอมๆแล้วไปสวนนะขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับเก็บไว้ก่อน ต่อไปเลยนี่ชิ้นนี้อันนี้อยากรู้โอ้ใหญ่มาก ชื่อว่าซิโมโม่นะครับ Angel in Cloud ก็มีจดหมายเดี๋ยวนี้ขอขออนุญาตรีบแกะของขวัญก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปอ่าน นะครับพี่พลอยนะครับพี่พลอยเพิ่งได้มาวันนี้เลย ปึ๊บ แต่อันนี้น่าจะแกะประมาณชิ้นสองชิ้นแล้วเดี๋ยวอันนี้จะไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีบไปสั่งข้าวก่อนลืมไปว่ายังไม่ได้สั่งข้าวเลยเดี๋ยวร้านที่จะกินชอบปิด ปิดแล้วก็อดกินอีกละอ้า ลาบูบู นี่อันนี้ของอันนี้ จะบอกให้ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันดื้อมากนะอย่างนี้รู้สึกได้คือมาถึงแล้วน้องอะดื้อมากคือดูหน้าก็รู้เลยว่าน้องซนอะ แต่ว่าเราวันนี้เราต้องดูวันนี้รู้สึกว่าตัวเนี้ย ตัวนี้มันเป็นตัวที่แบบ เองจะมาคุมที่นี่ใช่ไหม ข้ารู้สึกได้ ขออนุญาตเปิดนะ เปิดไงอ่ะ ไม่เคยมีตัวใหญ่ขนาดนี้ เปิดงี้อ่ะ มาแล้ว โอ้ย มันไม่ได้จะมาเป็นแค่คนคุมนะนี่จะมาเป็นเทพเจ้าที่นี่เลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นลาบูบูร่างทองร่างก๊อตเลยอ่ะ ตัวแบดเลยตัวเนี้ยตัวสุด โอ้โหนี่เหมือนพ่อเหมือนพ่อมาคุมอ่ะ ขออนุญาตนะ ตื่นเต้นมาก กลัวน้องล้มอ่ะ โหแต่ตัวนี้ดีใจจริง ทำไงดีอ่ะ อยากเห็นหน้าชัดๆไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้ตามลาบูบูนานแล้วอ่ะ ขยับตาได้ด้วย มีกลิ่นไหม ขนปุยเลยอ่ะน่ารักจัง แต่น้องโคตรเท่อายา อายา มีแว่นให้น้องใส่ไหมอ่ะตัวนี้เท่จัด โอ้โห เก็บไว้ก่อนรู้สึกออร่าแบบความเท่มันมันล้นอ่ะ มันอันนี้เกินอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปจัดแจงทีนะครับแต่ขอบคุณมากนะครับดีใจมากดีใจมาก เป็นลาบูบู บนก้อนเมฆนี่เองน้องน่ารักมาก โคตรแบดตัวนี้ ตัวนี้สุด เชโด ตัวนี้เท่จริงขออนุญาตพูดคำหยาบด้วยนะครับตัวนี้เท่จริงครับ ตื่นเต้นเลยอ่ะ โอ้ กล่องจะเละ แต่ตัวนี้อันนี้ไม่สามารถเอาน้องไปข้างนอกได้จริงๆนะครับคือน้องน่าจะคุมลาบูบูที่ที่ห้องนั้นนี้ทั้งหมดที่มีนะครับจะน้องจะได้ไม่ดื้อนะครับก็ตัวนี้แบบ พ่อเองมาแล้วอ่ะนี่คือเทพเจ้าขอบคุณมากครับดีใจมาก ก็เดี๋ยว กลับมาหาน้องตัวเล็กกันบ้างนะครับน้องนี่ แล้วเดี๋ยวจะสลับ สลับเอาน้องๆตัวเล็กๆนะครับ น้องตัวเล็กๆไปข้างนอกจะได้ไม่เหงานี่ก็น่ารักนี่ชุดแบบเป็นลูกคุณหนู น่ารักครับน่ารักขอบคุณมากครับขอบคุณมากน่ารักมากครับขอบคุณมาก อ่าตัวนี้เป็นผู้หญิงเลยตัวนี้ ตัวนี้แบบเป็นเด็กเรียบร้อย ดูก็รู้ อันนี้ อันนี้น่าจะต้องเอาใส่กระเป๋าไปทะเล นี่รู้สึกได้ เอ๊ะ นี่เป็นแมวดำซะงั้น ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเดี๋ยวสลับเดี๋ยวนี้จะสลับน้องๆทุกคนออกไปนะครับพยายาม โอ้ตัวนี้ดื้อตัวนี้คือแบดเลยอะตัวแบด ตัวนี้แบบ พากันดื้ออะพากันแบบ เออ ชิลลิ่งกันได้นะตัวเนี้ย ขอบคุณนะครับ เท่มากผมชอบ อ่านี่เป็นน้อง น้องไมเมโลดี้ มีบินนี่นะครับแต่มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ตอนนี้สามทุ่มสี่สิบสองแล้ว สามทุ่มสี่สิบสองแล้วครับตอนนี้ต้องรีบไปแล้วดีกว่าเพราะว่า ร้านข้าวปิดนะขออนุญาตไป สั่งอาหารนะครับ ตอนนี้ต้องไปแล้วนะครับขอโทษที่ ถ้าวันนี้นะนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะครับแล้วก็วันนี้จริงๆอยากมาเปิดของขวัญแฟนคลับที่ให้นันนี้มาจริงๆยังมีเยอะมากนะครับแบบถ้านันนี้เปิดไม่ให้ไม่ให้อ่าไม่ทันให้ ใครได้ดูก็ขอโทษด้วยนะครับแต่นันนี้ดีใจมากนะครับแบบดีใจกับของขวัญที่ทุกคนให้มาเลยเยอะมากเยอะมากจริงแล้วก็มีอันนี้อีก เฮ้ย อันนี้ก็ตัวแบดไอ้ยา มีตัวนี้เท่มาก อุ้ย ตัวนี้เขาทำชุดเท่เยอะนะครับ ตัวนี้ผมชอบอีกแล้วชอบเยอะมากเลยมีแต่ของชอบแต่ว่าเลี้ยงน้องเยอะมากนะครับวันนี้แบบทุกวันนี้คือ น้องๆนั่งมองหน้าน้องๆนั่งมองกันน้องๆแบบคือก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นเยอะเลยแล้วก็ ดีใจครับดีใจแล้วก็ แต่ก็บางตัวก็น่าสงสารนะบางตัวแบบอันนี้อาจจะเดินไปแล้วแบบเผลอมองผ่านอะไรเงี้ยไม่ไม่ทันไม่ทันสังเกตเพราะมันมีน้องใหม่ๆเข้ามาเยอะแต่อันนี้พยายาม take care น้องเก่าๆทุกตัวก็ขอบคุณทุกคนที่ให้มานะครับก็ ก็ตอนนี้แบบ แน่นจริงๆ <laughs> แต่ว่าพยายามดูแลนะครับตอนนี้พยายามดูแลแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะไปละก็สุดท้ายสุดท้ายนี้นะครับ สุดท้ายนี้อันนี้ขอฝากแฟนคอนนะครับอ่าให้ แฟนคอนอ่าสกายอันนี้ Phenomen Phenomenon นะครับก็จะเกิดขึ้นในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะภายในปีหน้านะครับก็พวกเราสองคนจะทำให้เต็มที่นะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่นี้นะครับก็จะมีพวกพี่ๆทีมงานหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็ทุกคนเต็มที่แน่นอนอยากทำให้แฟนคอนนี้ออกมาดีแน่นอนนะครับแล้วก็ ฝากผลงานของนันนี้ช่วงนี้ด้วยก็มีอะไรหลายๆอย่างให้ติดตามไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันไปครับแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูซีรีส์นะครับก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับถ้าใครคิดถึง พี่เซนพี่ชินอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ก็ยังอยู่ในแอปพลิเคชันวิวนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามวันนี้ก็ ไว้เจอกันในงานข้างหน้าแล้วก็ ไปกินข้าวกันด้วยนะครับตอนนี้มันสามทุ่มสี่สิบสี่ละเดี๋ยวกินข้าวกันไม่ทันนะอันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ปิดไม่โดยแหละ